ข้อ 4 โจทย์ถามว่าอสมการในข้อใดต่อไปนี้ไม่จริงนะคะ จากการสังเกตค่ะ ทุกข้อจะมี 24 ยกกำลัง 30 ทั้งหมดเลย ครูส้มแปลง 24 ให้อยู่ในรูปของ 2 คูณ 3 คูณ 4 ทั้งหมดยกกำลัง 30 จากนั้นใช้สมบัติเลขยกกำลังค่ะ นั่นคือ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง n คูณกับ b ยกกำลัง n นะคะ ดังนั้นจึงได้ว่า 2 กำลัง 30 คูณ 3 กำลัง 30 คูณ 4 ยกกำลัง 30 นั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะนำข้อมูลที่เราได้ตรงนี้นะคะ ไปเปรียบเทียบกับอสมการที่โจทย์กำหนดค่ะครูส้มเริ่มเปรียบเทียบจากข้อที่ 1 ก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อเขียนเสร็จแล้วลองสังเกตตัวเลขค่ะ เรามี 2 ยกกำลัง 30 แล้วก็มี 2 ยกกำลัง 20 นะคะ สังเกตว่าถ้าเราย้ายไปหารกันนะคะ ก็จะได้ว่าเลขฐานเดียวกัน หารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ดังนั้นจึงได้ว่า 2 กำลัง 20 ไปตัดกับ 2 กำลัง 30 นะคะ จึงได้เท่ากับ 2 ยกกำลัง 10 นั่นเองค่ะจากนั้นค่ะไปดูตัวต่อมานะคะ 3 ยกกำลัง 30 มีเหมือนกันเลย ตัดกันเหลือ 1 นะคะ ตัวต่อไปค่ะ 4 กำลัง 30 กับ 4 กำลัง 40 ตัดทอนกันก็จะเหลือ 4 กำลัง 10 นั่นเอง ดังนั้นจึงได้ว่าฝั่งซ้ายเหลือ 2 ยกกำลัง 10 ส่วนฝั่งขวาเหลือ 4 ยกกำลัง 10 ซึ่งทั้งคู่มีเลขชี้กำลังเป็น 10 เท่ากัน ดังนั้นเราจึงสามารถเปรียบเทียบโดยนำเลขฐานมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ จะพบว่าข้อ 1 ก็เลยเป็นจริงค่ะ ข้อ 2 นะคะทำกระบวนการเดียวกันค่ะ ใช้วิธีการเปรียบเทียบโดยการ ดูว่าตัวเลขตัวไหนที่สามารถตัดทอนได้ ปรากฏว่ามี 2 กำลัง 30 เหมือนกันค่ะ ตัดกันหมดไปนะคะ 3 กำลัง 30 กับ 3 กำลัง 20 ตัดทอนกันฝั่งซ้ายจึงเหลือ 3 กำลัง 10 นะคะ จากนั้น 4 กำลัง 30 กับ 4 กำลัง 40 จึงเหลือฝั่งขวาเท่ากับ 4 กำลัง 10 ค่ะ ดังนั้นจะได้ว่า 3 กำลัง 10 น้อยกว่า 4 กำลัง 10 ซึ่งก็ถูกต้องอีกนะคะ เพราะว่าเลขฐานของ 3 มันน้อยกว่าเลขฐานของ 4 ค่ะ จากนั้นไปดูข้อ 3 นะคะ โจทย์ให้ 2 กำลัง 20 คูณ 3 กำลัง 40 คูณ 4 กำลัง 30 น้อยกว่า 24 ยกกำลัง 30 หรือไม่ ซึ่ง 24 ยกกำลัง 30 เราเขียนอยู่ในรูป 2 กำลัง 30 คูณ 3 กำลัง 30 คูณ 4 กำลัง 30 นะคะ จากนั้นค่ะใช้วิธีการตัดทอนเหมือนเดิมค่ะ ลองดูตัวเลขนะคะ 2 กำลัง 20 กับ 2 กำลัง 30 ตัวนี้ทำให้ฝั่งขวามือเหลือ 2 กำลัง 10 ค่ะ 3 กำลัง 30 3 กำลัง 40 ตัดทอนทำให้ฝั่งซ้ายมือเหลือ 3 กำลัง 10 นะคะ และ 4 กำลัง 30 ตัดออกไปได้เลยค่ะ เพราะว่าทั้งสองข้างมีค่าเท่ากัน ดังนั้นจะได้ว่า 3 กำลัง 10 น้อยกว่า 2 กำลัง 10 ซึ่งไม่จริงนะคะ เพราะเลขฐานเป็น 3 อีกตัวเลขฐานเป็น 2 มีเลขชี้กำลังเท่ากัน คือเลขชี้กำลังเป็น 10 แบบนี้ ยิ่งฐานมากกว่าก็ย่อมมีค่ามากกว่านะคะ ดังนั้นจึงทำให้ข้อ 3 เนี่ยเป็นข้อที่ไม่จริงนะคะ คราวนี้ค่ะลองไปดูข้อ 4 กันนิดนึงนะคะ จากโจทย์ให้มาว่า2กำลัง30คูณ3กำลัง40คูณ4กำลัง20น้อยกว่า2กำลัง30คูณ3กำลัง30คูณ4กำลัง30หรือไม่ จากนั้นทำวิธีการเดิมค่ะ ตัดทอนตัวเลข2กำลัง30 2กำลัง30หายไป3กำลัง30กับ3กำลัง40ตัดทอนกันเหลือ3กำลัง10ฝั่งซ้ายมือนะคะ และสุดท้าย4กำลัง20กับ4กำลัง30ตัดทอนกันเหลือ4กำลัง10ฝั่งขวามือค่ะ ดังนั้นจะได้ว่า3กำลัง10น้อยกว่า4กำลัง10เนี่ยจริงนะคะ เพราะเลขฐานน้อยกว่าก็จะย่อมมีค่าน้อยกว่าตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 3 นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย